ไม่ได้เลยเนาะ
ก็อยากให้มันโซนมันพังเลยตอนเนี้ย มันเดินไม่ได้เกะกะแล้วก็อ้าว
ไม่ถ้าไม่กิน
พี่เอา
เหี้ยเขา
เดี๋ยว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 
ฮอตหนีดิพี่เอา
เขาเปิด
เดี๋ยว
ฮอตหนีดิ
ตรงนี้อ่ะ
ใช่
พี่เอาฮอตหนีดิ
กูแดกเป็นไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด็กไหนก็พูดให้รู้เรื่องเดี๋ยวโว้ย
กินเขาหนี เขาหนีแล้วมึงเดิน
นี่นะเล่นมานี่ปวดหัวว่ะ
ลองเดินขึ้นมาดิ
เออ
แดกแม่งเลยเหี้ยเกะกะ อ้าว
เข้าทางแล้วเนี่ย แดกอ้าวเฮียยับเดินไม่ได้อีกโวยเอ้ย
อะไรของเขา
มองไม่ดีๆก่อนจะจะส่งกระตัก
แดกสามไหมเนี่ย ไอฮอตแดกนี่แล้วกินสามไหม
เออ
แหม เนี่ยไอฮอตเขาฮอตเขาแดกเนี่ย
เออ
แล้วจะโยนนี่แดกสามจุดนี่ไหม
เอาดิ คิดแล้วก็ทำ
เอา
เออ
เอาไป
เอา
ไม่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 
เอาไปเถอะยังไงก็สาม
สามเหมือนเดิม
นั่นไง
ยังไงก็สาม
เอาฮอตเดือพี่กินก็สามเหมือนเดิม
นี่สามเหมือนเดิม
ได้ไหมเนี่ย
ได้ได้อยู่
โอเคถ้าได้
กินฟรี
เดี๋ยวแล้ว
ก็ได้
ตัวหนึ่ง
ไม่ทันว่ะเหี้ยเอ้ย
กิน กินสองเข้าไป
เอ้ยบอกแล้ว
มันเห็นแล้วก่อน
จบจบแล้ว
แดกแดกเอ้
จบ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 
ย
ไอ้นี่มันไอ้นี่มันไอ้นี่มัน
มาผมขึ้นบ้างดิ
มามาได้อีกตาดิ